แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะคุ้มมากสุดคุ้มโอ้สุดคุ้มเลยนะนี่ค่ะครับผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยว่ามันเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่าเนาะครับดีใจมากที่มาเจอดีบนเอ่า คิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผักฐานมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยเนาะมั่นใจมั่นใจเนาะโอเคค่ะให้คะแนนเต็มร้อยไปเลยโอคอเพื่อนมากเลยขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้อ๋อเดินไม่ได้ค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่พีพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอลุณภั์ดีบุลเนี่ยนอนติดเตียงมา2เดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกับเหกแบบไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พีพวัน ทาให้ดูนะคะตอนนอนเป็นยังไงคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะพี่นอนท่านี่งทุกวันค่ะนอนท่านิ่งคนอไปด้านทุกวันอ่ะนอนเห็นคนเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะแล้วเวลาพี่ลุกขึ้นอ่ะลุกนะคะขามันจะพับไปขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้แข็ขาอ่อนใช่ไหมแล้วเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่มทิ่มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างนึง แค่ห้องน้ำเนี่ยะคะ่ะไปถีงไม่ได้แล้วอ้อไปไม่ได้แล้วรเดินอเดลองเืตอนที่เรายังได้ทันอยู่เราเดินแบบไหนคะที่เดินหนี้ค่ะเวลาเข้ามาก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาใช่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 ใ่่ใช่ใ ถ้าเรายืนเต็นเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะมันจะลงทับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูลแล้วนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยค่ะพี่เดินแรกเต็นเท้าขึ้นนะคะอย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ยเราลุกขึ้นมาเราได้เลยเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยได้ตอนนี้เดินได้เท้าชั่งลื่อนรุที่ก็ออกมาไกลได้เหมือนเดิมอ๋อค่ะออกมาไกลได้เหมือนเดิมแล้วค่ะทําไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกมาไกล ซึ่งอาการที่พี่เจ็บล้าวตามขาเนี่ยมันหายไปหายไปแล้วค่ะพี่ไม่เป็นอะไรเลยอ๋อายไป้วเดินเราเดินใบ้ๆมึงมาจะปปี้ให้ดูได้ไหมคะเราเดินว่างนี่เห็นไหมคะปวดล้าสคืเดินมากๆเลยไม่เจ็บนะเจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมถ้าทำแบบนี้มันจะทิ่มถ้าเราเจ็บถ้าเจ็บเดินแบบ ไม่ไหวเนี่จะเป็นหน้าตาของคนที่ทานยั่วคานดีมูลแล้วห็นผลลัวชัดเจนว่าหายปวดก็ับมาช้ชีวได้งมีความสุขกงกำลังการได้คใครที่มีปัญหาเรอง้านะคะลองเลยใช่ไหมคก่ไม่ผิดแน่อนเนาะใช่งั้นพี่คงขาดปวดหัวเขาข้งของข้างปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะค่ะเดินไม่ไหวป็นระยะเวลามา ปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลาบากใช่ไหมคะลําบากมากค่การใช้ชีวิตแต่ละวันขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการเป็นไงบ้างปรมานมากปวดต้องดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาเก้าทีละหน่อยละหน่อยไตราวใช่ไหมไตราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไตราวลงบางทีก็กระถัดลงไปลําบากมากค่ะทรมานทรมานจริงๆมันมีอาการเสียวไหมคะ เสียวหัวเข่าอะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียวถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียวก็นอนแล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะมีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่าก็ทะเลาะมักินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูนนะแล้วา็ยามาเรื่อยๆแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะ เคยค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้ว่ะก็ไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นเลยยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ยังคะดูจากในเน็ตนะคะในเน็ตใช่ไหมคะในยูทูบเนาะก็เห็นช่องบุกแล้วก็เอ่ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูล่ะคะ พราดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละไายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันแล้วเขาแชร์ออกมาอาการเหมือนกันที่ทัศนีเลยใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างอะค่ะว่าว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดไหมแล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะจริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะค่ะจริงอย่างที่เขาพูดเรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าเลยค่ะสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริงใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลย ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริงปวดจริงเดินได้ท่องไม่ทันเดินได้ท่องทุกวันขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่เราแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะลงบันไดมีความลําบากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะต้องไต่ราวอ่าแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่เสียวเข่ามากเนาะอ๋อค่ะค่ะค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้เวลาสักนิดนึงล่ะใช่ไหมอ๋อค่ะจ้ะอ่าเวลาขึ้นนะคะเป็นยังไงต้องไต่ขึ้นนะคะค่ะทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกําลังใช่ไหมคะพี่เป็นแบบนี้มากี่ปีคะปีหนึ่งใช่ไหมปีกว่าๆนะคะ อนี่นะคะนี่เป็นการสาธิตนะคะว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะพี่ทัศนีนะคะมีอาการทั้งปวดเขา่าแล้วก็ต้องไต่ราวบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยอ่าอหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนะคะ่ะเดี๋ยวพี่เขาจะทานเออเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความล่องตัวขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูนันเลยะคะ่ะอ่าตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงปวดไหมไม่ปวดไม่ปวด,ปวดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะอ่าแล้วขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะเห็นไหมคะเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดพี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้ดอดโอ้โหนี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะแต่พอมารู้จักกับด,ดีบูนก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขาก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอนก็อายุเท่านี้แล้วนอหกสิบสี่ปีแล้วก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจว่าปวดหลังล้าวลงขาล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปวดเกร็ง เ mm hmm. กลงชาปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน, mm hmm. น,านสิบกว่าปีแล้ว <Okay. S 2> ที่ปวดรักษามาก็ใช้แต่ฉ mm hmm. ีดยา mm hmm. แล้วก็กินยาฉีดยาในทุกสองอาทิตย์ค่ะ,คะทุกสองอาทิตย์ะตยนะคะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูลนะคะเพราะว่าเห็น ไปสัมภาษณ์อยู่ยูทูบแบบเขบอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลยก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะที่วิตามิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะดีขึ้นครับดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานอ่ะเราให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองเท่าไหร่ประมาณซองที่ที่สองอะซองที่สองเท่านั้นเองค่ะหมายว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ Rabbi, hi, หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่สองซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวดครับไม่ปวดแล้วเนาะโอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลกานดีบุญบ้างคะ๋อพอกินแล้วมีเห็นผลนะครับกินแล้วมันเห็นผลนะคะคุณแม่เอามีอาการปวดกี่ปีแล้วคะมีมาแปดปีแล้วเนาะแปดปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่ เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้ใ<ช>เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุบกับแล้วมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะอของแม่แล,มแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาสลักเพชรอะ่ะอ๋อ,อค่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ,ะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันล,ลำบากมากเวลาลุกเนี่ยล,ลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะยางงี้ล่ะค่ะเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆลุกเอเอ,อพยุงพยุงเออพอเราลุกได้ไปสักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วแบบเนี้ยมันตึงตึงแล้วก็ปวด แล้วก็ดังกรึบกับกึบกับล้อพแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะของปน้องปุ๊กนี่แหละแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กอะคะก็ก็อยากลองดูลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนอะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะคื่เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น ฟุกสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะซองที่สมดีขึ้นเยอะเลยซองที่สนะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่แม่ทานแค่3ก็สซองคะะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ ลูกง่ายเดินง่ายค่ะแล้วก็หายปวดนะลูกหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงคุณแมดีขึ้นมากเลยหละออดีขึ้นมากแล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยรางออะไรได้คุณแม่ลององอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้จะเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนต้องยกต้องช่วยอช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้สบายมากโอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้ไปได้ใช่ไหมคะไปได้เดินได้ไหวขึ้นเดินไหวได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลยใช่โห่คะผลลับสุดยอดมากเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอี้ยวตัวกว่าจะลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากยค่ะหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าอคุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้าเนี่ย ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยการันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะถ้าสําหรับดิฉันกินนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเขาแล้วกระดังกลับแล้วก็เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอ่ะ มัน <utan> มันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึงถ้าถ้า <S <S ถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ,คะขอเชิญเลยนะคะ,คะขอเชิญเอาไปทานนะคะ,คะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผิตพันดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่ไรคะกัญจนาค่ะที่กาญจนาเนาะผมสมพานตัริดคับพี่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันใ,<ช>ใครปเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ยประมาณสงปี2ปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวสิตภัณน์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ,ะมีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนทานมีอาการปวด ปวดเข่านะครับเขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็ล้าลงขาถึงเอวนะครับครับก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งเป็นพันธีบูลมากินเห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลําบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ก็ค่อยลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ณะนแล้วก็เหมือนหลังแข็ง ออ๋ค่ะ่อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อยกขามาเพื่อไข่ห่างได้ใช่ครับคือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะผมค่อยๆลองลองดูครับค่ะมันตึงต้องรีบรีบปล่อยขึ้นห้าวิแค่นั้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดมันตึงแล้วก็แล้วที่หลังอ๋อแล้วถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ อาการที่หน้าขาตึงค่ะที่เล้าลงขามาเอวสามกล่องครับสามกล่องอาการเหล่านั้นหายหายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะขวอยห้างได้ปกติได้ปกติเห็นพี่สมภัธ์บอกว่าอวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากมากพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะอืมค่ะทรมานมากทรมานมากก็เราให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำค่ะแน่นำค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะอ๋อแล้วที่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรยงเงี้ย่ะโทรบอกดีใจครับที่พี่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะเปนตวรรวมมากผมรัอเหมือนกับที่แกเล่าให้เัลก็เลยแนะนำาหกินพอได้ยินอย่างกนี้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่ที่สมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แ,<ส>แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ,ะ,ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ผลลัพธ์ลลแฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะหายปวดใช้ชีวิตได้ับายแา้วแกเดินแกเดินเยอะ,ะเดินทํางานค่ะ เดินเยอะเดินทํางานเนาะออก็เรียกได้ดว่าถ้าถามความะทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสื่อมปกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้ก็สําหรับปฏิบัติผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่ครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดูคว<ฆ>ามะทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทันเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญจนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดนึงอะค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบุนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุนนะคะของเขาดีจริงๆะคะ่ะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะจริงๆก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเขา่เขาตรงแขนซอนอนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันมบวมหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็เดินลาบากเดินลาบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ รู้สึกจะสาปีเป็นมา3ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมทรมานมากแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหมก็ก็เมื่อบดปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่ก็เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ คือไว้ไม่ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นค่ะกลัวจะถึงวันป่าก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่าจะเพิ่ง่านนะเลยมาหาปิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูลค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไงบ้างคะก็รู้สึกว่า กินวันแรกก็ก็ยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าเพราะว่าเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับข้อซองที่สามซองที่สี่เอ๊พวกกับแฟน่ะทำไมมันไอที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบๆมันรู้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเคราะก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่ กล่องแรกนับคิวไทยคือกล่องนี้มันมีห้าซองเนาะเออใช่จริงจริงด้วยอพอเจอห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะพอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่าอ่ากล่องที่สามว่าไงจะกินเหลือเหลืออยู่สองซองปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้วโอ้โหปวดรับสุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นว่าพี่ไทยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว ดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมขึ้นบันไดขึ้นตึกอืเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลองขึ้นตึกสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอก็ก็ดีนี่ขึ้นได้สบายเมื่อก่อนขึ้นแต่ทรมาต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได อนนี้คือเดินึ้นได้สบายบาไม่ต้องแล้วปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะไม่ปวดเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยมัาเจดตอนนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตอนนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่าเนาะดีใจมากที่มาเจอดีบูออคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผม ต้องเจอเพราะว่าที่ผักปานมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยนะคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยครับคือผมปมาปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเอาไว้ทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทาง แพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไปทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะช่องทาง y o ยูรูบเนาะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยทานเรื่อยแล้วก็พอจนครบก็หายเลยห้าชุดหนึ่ง ล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปิดทิ้งเลยหายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผุก็ให้เต็มร้อยอะครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วค,ครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบุญแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะ,ะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบุญกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับครับไม่ไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลยคล้ายคล้าย น้าสปอนเซอร์อะติดไปนิดเดียวค่ะมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อกระเถ่าเรา๋ยราชมนะคะอ่ี่เราจะทานแล้วนะคะนี่เลยค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นเลยทานเข้าไปแล้วนะคะก็ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วนะคะแล้วก็คนให้ให้ตัวยาละลายนิดนึงนะคะทุกอ่นวิธิน หมดแล้วนะคะทานง่ายครับทานง่ายทานง่ายนะคะคุณลุงก็คอนเฟิร์มนะคะว่าผิตทานดิบุญทานง่ายแล้วก็ฟื้นฟูกับอาการปวดเข่าได้จริงๆนะคะครับจริงๆครับจริงๆเพราะว่าผมก็หายดีแล้วนี่ก็เลเตรียมแผนจะไปเที่ยวกันแล้วโอ้โหค่ะทานง่ายใช่ไหมคะพี่บุญง่ายง่ายเนาะไม่มีกลิ่นเนาะไม่ขมไม่ไม่เพื้อนไม่อะไรเลยกิน อ่าเนี่ยค่ะพี่บุตรก็ยืนยันว่าทานง่ายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าตัวดีบุลนะคะทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็ทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะพี่บุตรเนี่ยทานแค่เพียงแค่สองกล่องเองเนาะเคยเป็นหนักมากๆก็ยังดีขึ้นเลยนะคะค่ะก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะก็อย่าลืมให้ดีบุลดูแลคุณนะคะ ผลลับชัดเจนมากๆานะคะนี่ค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะพี่บุตรทานลงไปแล้วนะคะคอนเฟิร์มว่าง่ายครับดีจริงๆไม่เฟื่อนไม่ขมชงทานกับน้ําเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมค่ะง่ายค่ะทานง่ายเนาะไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไออะไรเลยแค่กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหนนิดๆอ่นนี่นะค่ะนะพี่วัวผก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูลนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่า ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูลช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยนะคะหมดแล้